ผมเคยน้ำหนัก เก้าสิบเจ็ด แน่นอนว่ามันหอบมันเหนื่อย การทานอาหารคุณก็จะห้ามตัวเองไม่ได้ในการกิน กินแป๊บเดียวไม่เกิน สอง ชั่วโมง คุณก็จะเริ่มหิว ถ้าคุณอยากหายจากอาการเสี่ยงเบาหวาน หรือคุณไม่อยากไปต่อจนคุณเป็นเบาหวาน คุณต้องหยุดให้ได้ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตรวจสุขภาพประจำปี แล้วก็เจอว่ามีน้ำตาลสูง คุณหมอแนะนำให้เปลี่ยนพฤติกรรมของชีวิตตัวเรา เช่น เรื่องอาหารการกิน ให้มีประโยชน์มากขึ้น ออกกำลังกาย ลดน้ำหนัก ภาวะแทรกซ้อนมาเกิดขึ้นหลังจากนั้นอีกประมาณ สิบ ปี เนื่องจากผมน้ำหนักลดลงจากที่เคยอยู่ประมาณ เก้าสิบเจ็ด ก็ลงมาเหลือ แปดสิบเจ็ด ผมตัดสินใจเลิกทานยาด้วยตัวเอง นั่นคือต้นเหตุ แล้วมันทำให้เกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจวายเฉียบพลันเมื่อสักประมาณ สาม ปีที่แล้ว ต้องเข้ารับการผ่าตัดบายพาสหัวใจทั้ง สาม เส้น ถ้าจะแนะนำเรื่องออกกำลังกายก่อนละกัน สำหรับผมเองเนี่ยผมเริ่มจากการที่หลังผ่าตัดเนี่ยผมเดินได้แค่ไม่ถึงร้อยเมตรในอาทิตย์แรก แล้วก็ค่อยๆพัฒนาตัวเอง แล้วก็มาวิ่งได้นะปัจจุบันเนี่ยครับผมวิ่งทุกอาทิตย์ก็อย่างน้อยๆก็ครั้งหนึ่งก็ประมาณ ห้า กิโล ส่วนเรื่องอาหารการกินต้องบอกว่าเบาหวานเนี่ยผม confirm ว่าสาเหตุหลักๆมันมาจากนิสัยเสียๆพฤติกรรมของเราเนี่ยแหละที่ที่เป็นๆกัน ถ้าทำได้ก็ควรจะกินให้ครบห้าหมู่ แต่พยายามหลีกเลี่ยง หนึ่ง น้ำตาลครับน้ำตาลเนี่ยคือศัตรูที่แท้จริงของคนเป็นโรคเบาหวาน แล้วก็คนเป็นโรคเรื้อรังด้วย แล้วก็อันดับสองอาหารที่ไม่ควรกินเลยก็คืออาหารพวกแปรรูปอะครับไส้กรอกหมูแฮมเบเกอรี่ต่างๆ เพราะว่าพวกนี้จะเป็นแป้งที่ขัดเอากากใยออกไป กินเข้าไปมันก็ทำให้อินซูลินในร่างกายคุณพุ่งขึ้นมาอย่างเดียว แล้วแป๊บเดียวก็เริ่มหิวอีก คุณก็กินเข้าไปใหม่ แต่ถ้าการที่คุณกินแป้งเชิงซ้อนมันก็ทำให้คุณอิ่มนานขึ้น แล้วก็ทานผักเยอะๆ การปรับพวกนี้มันจำเป็นที่คุณจะต้องคุยกับแพทย์ประจำตัวที่คุณรักษาโรคด้วย อย่างกรณีของผมเนี่ยผมทำอะไร เช่นผมกินคีโต ผมก็จะมาคุยกับอาจารย์นารีรักษ์หรือคุยกับอาจารย์อมรที่เป็นฝ่ายที่ดูแลหัวใจ ก็จะปรับลักษณะแบบนี้บอกว่าเกิดอะไรขึ้นในชีวิตผม หมอจะได้รับทราบ ถ้าเกิดมีอะไรเปลี่ยนแปลงคุณหมอก็จะได้รู้ว่าเออมันควรจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง ผมเริ่มจากการกิน ketogenic ก็คือแทบจะไม่ไม่กินแป้งเลย แล้วก็กินโปรตีนกับไขมันเป็นหลัก แล้วก็ตรวจเลือดพบอาจารย์หมอที่โรงพยาบาลพญาไทสองทุก สาม เดือน มันก็ทำให้ค่าเลือดค่าน้ำตาลแต่ละวัน แล้วก็ค่าน้ำตาลสะสม พวกนี้ดีขึ้น ล่าสุดน้ำตาลสะสมเนี่ยผมอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดเจ็ด ก็เกือบปกติ คือถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะกดให้ต่ำกว่า ห้าจุดเจ็ด ผมใช้บริการที่พญาไทสองตั้งแต่เด็กๆน่าจะยี่สิบปีขึ้นก็ดีมาโดยตลอดนะครับก็ก็มีความมั่นใจในบริการของโรงพยาบาลระบบของโรงพยาบาลก็มีการเปลี่ยนแปลงเพื่อรองรับสิ่งใหม่ๆไม่ว่าเรื่องของสารสนเทศหรือว่าเทคโนโลยีในการการที่คุณหมอใช้ก็มีการปรับเปลี่ยนมาโดยตลอดแล้วก็มั่นใจในทีมงานของคุณหมอทุกแผนกนะครับผมว่าชีวิตผมรอดมาได้ก็ต้องให้เครดิตกับคุณหมอทั้งทุกทุกฝ่ายครับศูนย์หัวใจแล้วก็ศูนย์เบาหวานที่ที่ช่วยในการผ่าตัดหรือรักษาให้คำแนะนำต่างๆเนี่ยครับทำให้มีชีวิตกลับมาได้อีกรอบแล้วก็แข็งแรงแข็งแรงกว่าเดิมเยอะ สำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานนะครับก็อยากจะบอกว่าเริ่มต้นจากทัศนคติของตัวเองครับคือถ้าเริ่มมีอาการหรือว่าคุณมีโรคประจำตัวคุณจำเป็นที่จะต้องพบแพทย์เพราะว่าถ้าคุณไม่พบแพทย์แล้วคุณคิดว่าคุณดูแลตัวเองได้มันมันไม่ถูกมันไม่ใช่พบแพทย์เร็วคุณก็อาการคุณก็จะดีขึ้นเร็วแล้วก็อันดับสองอันเนี้ยต้องหาความรู้ให้ตัวเองคืออย่าไปเชื่อสิ่งที่บางทีเขาพูดพูดต่อกันมาทุกวันนี้ครับไข่ก็กลายเป็นสิ่งที่ว่าไม่ได้มีการห้ามอีกต่อไปแล้วว่าเฮ้ยคุณต้องกินวันละฟองเท่านั้นอาจจะทานได้มากกว่าหนึ่งหนึ่งฟองด้วยซ้ำแต่สิ่งที่เราควรจะกลัวคืออาหารขยะหรือแป้งแปรรูปทั้งหลายนั่นคือที่ผมอยากฝากอีกอันนึงในฐานะที่ผมก็รอดตายจากอาการกล้ามเนื้อหัวใจวายเฉียบพลันแล้วก็สาเหตุมาจากโรคเบาหวานช่วงสองปีที่ผ่านมาผมก็ทำเพจส่วนตัวนะครับไปดูได้เสิร์ชคำว่าเบาใจครับก็เป็นเพจที่ผมเรียกว่ามามาแชร์มาเล่าประสบการณ์ส่วนตัวว่าผมเป็นอะไรมาเริ่มต้นยังไงวิธีการดูแลยังไงเอาสิ่งที่บางทีคุณหมอได้แชร์มาผมก็เอาหาพวกบทความบทวิจัยหรืออะไรพวกนี้เกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับโรคเบาหวานเกี่ยวกับโรคเรื้อรังนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันเพจลองไปเสิร์ชดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับขอบคุณมากครับ
คุณกฤษเนี่ยเริ่มแรกที่มาหาหมอนะคะ มาด้วยเรื่องภาวะระดับน้ำตาลในเลือดสูงนะคะ เป็นโรคเบาหวาน โรคไขมันในเลือดสูง และมีความดันโลหิตสูงเล็กน้อยนะคะ ผ่านไปอยู่สักช่วงหนึ่งคุณกฤษเกิดมีอาการแน่นหน้าอกนะคะ มีอาการลักษณะของหลอดเลือดหัวใจตีบ มาตรวจพบหลอดเลือดหัวใจตีบสามเส้น ได้รับการผ่าตัดบายพาสหลอดเลือดหัวใจนะคะ หลังจากนั้นคุณกฤษก็ดูแลตัวเองอย่างดี โดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเบื้องต้นคือคุณกฤษคุมอาหารอย่างเข้มข้นนะคะ ลดอาหารหวานทุกชนิด แล้วก็ออกกำลังกาย คุมน้ำหนักตัวเองให้ลดลงนะคะ หลังจากคุณกฤษมาตรวจกับหมอครั้งถัดๆมา ระดับน้ำตาลสะสมที่อยู่ในระดับ แปดถึงสิบ ในช่วงแรกๆที่เจอกัน หลังจากที่มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม คุณกฤษสามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดลงมาเข้าสู่ ใกล้กับเกณฑ์ของคนปกตินะคะ สามารถลดยาเบาหวานลงได้จากภาวะที่รับยาเบาหวานในโดสสูงๆอยู่ ก็สามารถลดโดสยาลงมาได้มากกว่าครึ่ง จนล่าสุดคุณกฤษทานยาเบาหวานเพียงแค่วันละหนึ่งเม็ดนะคะ สามารถลดน้ำหนักลงไปได้ประมาณ สิบ กว่ากิโลนะคะ ซึ่งประสบความสำเร็จในการรักษาจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ร่วมกับการรับประทานยานะคะ เป็นคนไข้ตัวอย่างของหมอที่ได้รับการชื่นชมมากๆค่ะ ภาวะโรคเบาหวาน โรคไขมันในเลือดสูง และโรคความดันโลหิตสูง เป็นโรคเรื้อรังที่เราต้องอาศัยการรักษาอย่างต่อเนื่องนะคะ ประกอบด้วย สาม อย่างก็คือ หนึ่ง การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมคือการควบคุมอาหารนะคะ ของหวานของรสจัดนะคะ ลดอาหารมัน ลดอาหารเค็มลง อันดับที่สอง คือการออกกำลังกายนะคะ อันดับสาม ก็คือการตรวจติดตามรักษากับแพทย์อย่างต่อเนื่อง รับประทานยาอย่างสม่ำเสมอ ถ้าเราสามารถทำทุกอย่างได้ครบนะคะ เราก็สามารถควบคุมโรคเบาหวาน โรคไขมันในเลือดสูง และโรคความดันโลหิตสูงให้ควบคุมได้ ลดโอกาสการเกิดโรคแทรกซ้อนในระยะยาว เช่นโรคเส้นเลือดหัวใจตีบ โรคเส้นเลือดสมองตีบลงได้นะคะ เราก็สามารถมีชีวิตอย่างมีความสุขต่อๆไปค่ะ